สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เฮียป๋องสอนทำอาหารจะมาทำเมนูง่ายๆเมนูที่บ้านเราก็มีเผื่อรอบดึก หิวก็ มา ทานกันได้นะครับ เป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จ ผัดเป็น เหมือนอิตาเลียนนะครับเหมือนอิตาเลียนเป็นอาหารเหมือนอาหารนอกนะครับฟังชื่อน่าทานนะครับ เดี๋ยวไปลองชมวิธีการทำเลยครับง่ายๆครับผม เมนูนี้นะครับไม่มีอะไรมาก มีของที่บ้านอยู่มาม่าไวๆอะไรเป็นพวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปได้หมดเลยนะครับ ก็เอามาลวกพอกรุบๆนะครับไม่ต้องสุกมาก แล้วก็หมูเบคอนอะไรก็ได้ถ้าเกิดจะให้เป็นสไตล์อิตาลีก็เป็นเบคอน แล้วก็ผงมาม่ามันใส่พริกเข้าไปใส่ใบกะเพราแล้วก็น้ำมันเจียวหอมของมันเนี่ยครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำเลยครับ เสร็จแล้วนะครับหมูสุกแล้วก็เอา บะหมี่ใส่เข้าไป นี่ครับ ตอนนี้ยังใช้ไฟอ่อนอยู่นะครับ กับพริกแห้ง ผงปรุงรส ใส่น้ำมันอีกนิดหนึ่ง เป็นเมนูบ้านๆ แต่มันจะเหมือนเมนูครับ พาสต้าของต่างประเทศเลยนะครับ ใส่ใบกะเพราเข้าไป อันนี้ไฟแรงเลยนะครับ นี่ไงครับหน้าตาเสร็จออกมาแล้วเป็นไงอ่าก็มีหมูสะโพกหมูเนี่ยครับมาแล้วไปหมักผสมให้มันนุ่มๆหน่อยตามสูตรที่เคยบอกไปนะครับ แล้วก็มีเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จลวกพอกรุบๆพอมันแตกออกจากกันนะครับ แล้วก็เพื่อเดี๋ยวเราจะมาผัดอีกทีหนึ่ง เนี่ยครับผมแล้วก็มีพริกแห้งมีอะไรเงี้ยครับน่าทานมากเลยครับโอ้โหเมนูนี้หอมกลิ่นหอมจังเลยครับผม อ่าแล้วใช้ผง ชีสพาเมล่าชีสนะครับเป็นชีสผง อ่าตัวนี้มันจะ อ่าโรยเข้าไปแล้วเหมือนอาหารอิตาเลียน นะครับออกกลิ่น เค็มๆหวานๆแล้วก็ไม่ได้ปรุงรสอะไรก็ ผงที่มากับ บะหมี่กึ่งสำเร็จนะครับใช้เข้าไปครับผม เดี๋ยวลองชิมให้เดี๋ยวผมจะลองชิมให้ดูนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองทานให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงครับผม รสชาติ อ่านี่ผัดกันแล้วร้อนเลย ก็มีใบกะเพราที่จริงมันต้องใช้ใบโหระพาตามหลักที่ที่ที่เรียนที่ถูกต้องนะครับ แต่เนื่องจากเรา ช่วงนี้มันโควิดออกไปไหนกันไม่ค่อยได้หาซื้ออุปกรณ์ยากครับ ก็นี่ครับ นี่ก็มีเนื้อ กลิ่นหอมหอมใบกะเพรา กลิ่นหอมหอมใบกะเพรานะครับออกเถื่อนๆเพราะผมใช้ใบกะเพราแดงนะครับที่หลังบ้านเรามีอยู่ปลูกไว้เอง แล้วก็หมูปกติถ้าเกิดเป็นอาหารของอิตาเลียนก็จะใช้อ่า เป็นหมูสามชั้นนะครับ อ่าแล้วก็ผงที่มันใส่เข้าไปเนี่ยของผงจากบะหมี่กึ่งสำเร็จ อ่ากับผงพาเมล่าชีสเนี่ย ใส่เข้าไปมันจะมีกลิ่นเค็มๆออกมา แต่ไม่ต้องปรุงอะไรเลยครับใช้ได้เลยครับ แต่วันนี้ความเผ็ดเผ็ดมากนะครับ ปกติที่บ้านมันก็กินเผ็ดแต่แฟนเขาเตรียมพริกไว้ให้ยี่สิบกว่าเม็ด ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาใส่พริกไว้ให้ตั้งยี่สิบกว่าเม็ดนึกว่าอยากกินเผ็ด เขาบอกให้ใช้เท่าไหร่ก็ออกออกไปมันก็จะเสียผมก็เลยใส่หมดเลย แต่เผ็ดเผ็ดมากครับทานกลางวันนี่ เมนูนี้เป็นอีกเมนูหนึ่งนะครับที่ลูกค้ามาแล้วชอบสั่ง ลดความอ้วนได้ดีนะครับเพราะ บะหมี่ก็ทำจากแป้ง นะครับผมดูจากช่อง กุ๊กกี้เมา ก็บอกไว้ว่าบะหมี่ก็ทำจากแป้งลดความอ้วนได้ นะครับผมช่องกุ๊กกี้เมา อร่อยครับ เค็มๆเนียนๆไม่กลิ่นนม แล้วก็ กลิ่นใบกะเพราออกเถื่อนๆครับลองทำกันดูครับมีอาหารอยู่ในบ้านในครัวก็ลองทำกันดูนะครับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ